ขอขอบคุณ reference ด้วยนะคะคุณแม่
Happy New Year 2021 วันนี้นะคะเราจะมาแต่งหน้าที่แบบว่าต้อนรับปีใหม่บวกกับ มีโควิดระบาดตอนปีใหม่ ลุคนี้ นั่นแหละค่ะอัน ลุคที่เราจะแต่งวันนี้ซึ่งอันดับแรกเราก็จะมาลงเป็นตัว BB เหมือนเดิมเลยนะคะ BB เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาลงเป็นตัวแป้งกัน จากนั้นนะคะเราจะเอาลิปสติกนะคะเป็นสีชมพูอย่างนี้เนาะเขียนเลข2120บนหน้าผากเนาะ
จากนั้นเราก็จะมาวาดเชื้อโรคกันนะคะเชื้อโรคที่เหมือนโควิด-19 อ่ะเนาะดูให้เหมือนเชื้อโรคนะ ต่อไปนะคะเราจะเอาตัว BB นะคะกลบปากให้แบบซีดๆเหมือนคนไม่สบายเนาะ เราก็จะมาบล็อกตากันนะคะ ให้เหมือนคนไม่สบายนะคะ ป่วยเป็นโรคโควิด-19 นะคะ ตาดำๆนะคะ เหมือนคนกำลังจะตาย ดูดีๆมันจะแต่งเหมือนผีไปไหมอะ ฟาดยิ่งกว่าเดิมฟาดได้ฟาด ข้างบนเราก็จะแต่งสีสันหน่อยนิดๆตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ให้มีความแบบสดใสแล้วกันเนาะ ตะดาม finish look แล้วนะคะสำหรับลุค แต่งหน้าต้อนรับวันคริ <laughs> แต่งหน้า วันปีใหม่แต่ปีใหม่ดันมาพร้อมโควิด ซึ่งอันนี้ก็เป็นเชื้อโรคโควิดนะคะอันส่วนข้างบนก็ เป็นปีใหม่ข้างล่างก็เป็นโควิดเนาะดูให้เป็นโควิดนะอย่าดูเป็นอย่างอื่น ตั้งใจทำมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบลุคนี้คือแบบโอ๊ยเหมือนคนตายอะ คนตายมากเลยอะ สำหรับใครที่ชอบลุคนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยเพราะว่า จริงๆคือเพิ่งถ่ายอีกคลิปนึงเสร็จถ่ายเสร็จแล้วก็ต้องวิ่งมาถ่ายคลิปนี้ต่อเป็นปีใหม่ที่แบบต้องลงทุนมากไม่เคยทำมาก่อนแล้วก็ขอบคุณ Inspiration จากพี่นัทด้วยนะคะที่ ที่แบบข้างบนนะก็แบบดูแบบจากพี่นัทถึงจะแบบได้นิดเดียวหรือว่าเศษเสี้ยวเดียวของพี่นัทก็แล้วแต่ค่ะก็เป็นการทำที่มาจากใจจริงนะคะขอทุกคนฝากกดไลค์แล้วถ้า inspiration ของเราได้มาดูคลิปนี้จนจบก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาดูตามที่ขอเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ